ทำอะไรอยู่
อืม
นี่คุณเป็นแผนกเช็คกล้องวงจรปิดเหรอ
อ้าวดูว่ากี่โมงแล้ว
อ้าวเวลาอะไรมาดูในทีวีวะ นี่ คุณรู้เปล่าว่าวันเนี้ย หมอปลามานอนด้วย
จริงอ่ะ
จริง วันนี้หมอมานอนด้วย ลุงหมอปลามานอนด้วย
นอนเนี่ยนะ
อืม เพิ่งไปช่วยเคสมา แล้วเขาก็มานอนด้วย
ฮะ
อืม
ต้องมานอนทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวพอ พอเขามา พอเขามาแล้วก็ อ้วกโชว์เลยนะ นี่ไงมาแล้ว ใช่เปล่า พี่นั่งก่อน หมออ๋อต้องไม่ได้เลยเราต้องเรียก หมอนั่งก่อน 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 นั่งก่อน นั่งก่อนครับ อามนั่งนี่
อืม
ทำไมทำทางนี้ก่อน มีอะไรถามลุงหมอปลาไหม
ฮะ
มีอะไรถามไหม
เออ คือว่า
คือว่า
<laughs> ทำไมถึงมานอนนี่ครับ
ทำไมถึงมานอนนี่ครับ สงสัยไหมว่าเอ้ย ทะเลาะกับพี่น้ำฟ้าเปล่า
เออใช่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 
ไม่ใช่
แล้วอะไรอะ
เพราะว่า เข้าบ้านไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าทำกุญแจหาย ลุงหมอปลาเข้าบ้านไม่ได้ ก็เลยต้องมานอนนี่
อ้าว แล้วพี่ฟ้า
อยู่ในบ้านไง
อ้าวแล้วเข้าได้ไง
เข้าอีกทางนึง
อ้าวแล้วทำไมลุงกับป้าไม่เข้าไปอ่ะไม่เข้าไปด้วยอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ หลายคนเขาจะรู้แล้วก็คือ พี่เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ก๊อปปี้ใช่ไหม ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้หมอปลา เขาบอกว่าเขาจะเปิด
เออ
หมอปลาสาขาสอง
หมอปลาสาขาสอง
<laughs> หมอปลาสาขาสอง เอาแต่เหมือนจริงนะ อาร์มเชื่อไหมว่าพี่ไปเติมน้ำมันมาวันเนี่ย พอดีพี่เขานั่งหน้า พี่ พี่ชื่ออะไรนะฮะ พี่ชื่อ
ที่เรียกหมอปลาอีสานเลย
หมอปลาอีสาน
อ่าหมอปลาอีสาน
วันนี้ไปเติมน้ำมัน ไปเติมน้ำมันมา เด็กปั๊ม เขาเขา
ใช่ไหม
เขาคิดว่าใช่ อาร์มเชื่อไหม เขาคิดว่าใช่หมอ หมอปลา นั่งอยู่หน้ารถ
ใช่แว็บแรกอะใช่
อืม เหมือนไหม
แว็บแรกอะใช่แต่ถ้ามองดูดีมัน
มันจะมีมีความต่างใช่ไหม
มีความต่างตรงไหนมีความต่างตรงไหนบอกหน่อย
จะมีความต่างอยู่อ่ามีความต่างตรงไหน
หนวดครับผม
หนวดกับผม
หนวด
แล้วก็สีผิว
ใช่ไหม
อืม ก็คือนับเส้นแล้วหนวดไม่ครบ
<laughs> หนวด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 ไม่เท่ากัน
ไม่
หนวดไม่ท้องหนวดไม่เท่ากันหนากว่า
หนวดหนวดลุงหมอปลาแต่เยอะกว่าไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ยาวกว่าด้วย
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวแสดงว่าพรุ่งนี้เราต้องทาหนวดให้พี่เขา
คนนี้ต้องทาใหม่ต้องทา
พรุ่งพรุ่งนี้ต้องทา
ต้องทาละต้องต้องเติมต้องเติม
ต้องเติมพรุ่งนี้ต้องเติม
<laughs> ต้องเติมหน่อย
ต้องเติมเพิ่มแล้วพรุ่งนี้
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีภารกิจรับน้องใหม่
อ่า
<laughs>
แล้วภารกิจเหรอ
ใช่
เฮ้ยยังไม่รู้แต่ผมรู้แล้ว
ยัง อืมเขายังไม่รู้นะอ่ายังไม่รู้นะ
เออ แต่แต่แต่ผมรู้แล้วเออผมรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เขารู้แล้วนะเนี่ย
แล้วเอาไว้เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้
อืม วันนี้พาพี่เข้ามาได้จังหวะพอดีคือไปช่วย เหลือเคสมา ที่จังหวัดกาญ
เออไปการมาวันนี้
อ๋อ
อืม พีคมาก ขุดดิน <laughs> จริงๆพี่ไปขุดดินมา อ่าไม่ไปวันเนี้ยพี่ไปขุดดินมา อ่าฝังน้อง ฝังน้องที่เสียชีวิตไปจริงๆ เคสตัวนี้ ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อพี่เขาไม่เชื่อ
ไม่ไม่เชื่อใช่ไหม
เขาไม่เชื่อเรื่องจริงนะเดี๋ยวได้ดูข่าวเปล่า เรามัวแต่ดู
ข่าวออกยังข่าวออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
ใช่น้องมันดูแต่กล้องวงจรปิดไม่รู้ดูอะไรมัน
ใช่ไหม
ทีวีไม่ดู
ต้อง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 ให้กลับไปดูข่าวนะต้องให้กลับไปดูข่าว
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยว่า มีแรงบันดาลใจอะไร
อ่า
ทำไมถึง ต้องแบบเออ ก๊อปปี้หมออ่าแล้วก็
ก๊อปปี้ ก๊อปปี้พี่หมอปลาใช่ไหมอ่า
มีเอออาจจะมีคนทักหรือเปล่าหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรหรือเปล่าถึงอะไรเดี๋ยวเราสัมภาษณ์อีกทีนะอาร์มนะ
อืม
แต่ว่าการสัมภาษณ์ของเราไม่ธรรมดานะ
อ่าไม่ธรรมดาแก
ก็คือจะวิ่งสัมภาษณ์
ฮะ
วิ่งสัมภาษณ์ฮะ
ไม่ไอไอเราอะถือกล้องวิ่ง
เออเราถือกล้องวิ่งสัมภาษณ์
แต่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  แต่พวกพี่นี่จะขี่มอไซค์
เออขี่มอไซค์ไง
เออแต่เราอะถือกล้องวิ่ง
อาร์มวิ่งอาร์มจะวิ่ง อืม วันนี้ดูแลพี่ก็ด้วยบอกว่าเดี๋ยวบอกพี่กันนะว่าห้องน้ำตรงไหน
เขาคงรู้แล้วแบบ
อ่า ไม่ไม่พี่เขาไม่รู้ เมื่อกี้พี่เขาจะเดินไปฉี่ในห้องนอนอยู่ เออแล้วก็พรุ่งนี้เช้า เขายังมีสวดมนต์ไหมสวดมนต์เช้ากันใช่ไหมถ้ามีโอกาส ไม่ไม่เพลียมากก็สวดมนต์นะ
ไม่กี่กี่โมงกี่โมงกี่โมง
น่าเป็นช่วงเช้าๆใช่ไหมอาม
ประมาณประมาณ
ประมาณหกโมง
หกโมงกว่า
หกโมงเช้า
ถ้าตื่นทัน
ใช่ไหมก็คือก็คือไปที่ห้อง
ใช่ห้องทำพิธีด้านหน้าเลย
ห้องทำพิธีเลยนะ
สวดมนต์ใช่
อ่าอยู่ในห้องอะนะ
อืม
อ๋อ โอเคประมาณหกโมงเช้าเนาะ
ประมาณหกโมงกว่า
อ๋อ
แล้วก็ พี่เขากรอกยายังครับ <laughs> อ๋อไม่ต้องใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่คนป่วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
เออแต่ว่ากรอบประวัติเขากัน
กรอกประวัติเอามีใบสมัครแล้วมีใบกรอกประวัติไหมเนี่ย
<laughs> พี่เขามาไกลนะพี่เขามาจากบุรีรัมย์
ฮะ
พี่เขามาจากบุรีรัมย์
โหบุรีรัมย์
อืม รู้จักว่าบุรีรัมย์อยู่ไหน
อืม
ทางอยู่ทางภาคอีสาน
อยู่อีสานเลยอีสานโอ้ในอยู่
อืม
อืม
เราเคยดูคลิปพี่เขาบ้างป่ะ
ติดติด
เนี่ย
ก็เห็นอยู่
เหรอ
ผ่าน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 อยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม
แวบแวบอยู่
ล่าสุดที่ดูหลักกิโลจำได้ไหม ที่เขาไปทุบศาลที่หลักกิโลใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เออไปไปทุบดิ
มันทุบใช่ไหม
ไม่ทุบไปทุบที่ไหนเรา
อ๋อ เอาไม่ทุบไม่ทุบเหรอ
เออไปไปขอโชคไปขอโชคใช่ไปขอโชค
อ๋อขอโชคขอโชค
เดี๋ยวจะไปทุบศาล คงมันอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะมีถ่ายหลายคลิปอยู่ ตั้งใจมาเที่ยวกี่วันครับพี่
ก็พรุ่งนี้น่าจะกลับครับ
กลับพรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยว
แล้วถ้าสมมุติว่ามีอะไรมันพีคขึ้นมาแล้วไม่สามารถกลับบ้านได้นะแบบ
มีอะไร
อะไรเงี้ย
มีอะไรพีคเลยอ่ะ <laughs> มันไม่น่าจะพีคมั้ง
<laughs> คือกลับบุรีรัมย์เลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ต้องกลับบุรีรัมย์ก็เดี๋ยว
อืม
ก็มีโอกาสได้กลับมาอยู่แล้วได้กลับมาอยู่
ฮะ
ก็เดี๋ยวต้องไปส่งเพราะว่าตัวเล็กมัน
แล้วเดี๋ยวให้ฝาก อ๋อต้องเรียนหนังสือ
ใช่ถูกต้อง
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่ฝากเพจหรือว่าช่องทางการติดต่อ
ก
ผล็งาน
ที่ ไปที่แฟนเพจหมอปลาอีสานชาแนล
แฟนเพจหมอปลาอีสาน Channel
ใช่ใช่อ่าไปติดตามที่ที่เพจได้เลยครับผม
อืม โอเคแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามคลิปทางช่องหมอปลาแฟมิลี่ต่อว่ามีการรับน้องแบบไหนหมอปลาตัวจริงทำแบบไหนหมอปลาก๊อปปี้ต้องทำได้ด้วย
อ้าว จะนอนหลับไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> คิดหนักเลยนะ
แต่ต้องมีทุบปวกนะขุดปวกแน่นอน เชื่อพี่
มีมีใช่ไหม
มี
ใช่ใช่
แล้วก็วันนั้นให้กินอะไรนะอะไรนั้นอะไรดมขี้วัวอะไรใช่ไหมอ่ะ มีไหม
เออใช่ใช่
<laughs> เอาไม่มีใช่ไหม
ทำไมรีบใช่เลยอ่ะ <laughs> รีบใช่เลยเลย
โอเคพี่เดี๋ยวคืนนี้พักผ่อน
ครับผมโอเค
แล้วเดี๋ยว น้องเขาจะนอนละเมอหน่อยนะ
อ่าไม่เป็นไร
ร้องไห้คือร้องไห้ไม่ต้องตกใจ
เอ่ออันนั้นอันนั้นเป็นปกติใช่ไหม
ร้องไห้เพราะว่า อ่านการ์ตูนมากแล้วมันจะ
อ๋อจะเป็นปกติของเขา
แบบว้า อะไรเงี้ยเออต้องตกใจ
อ๋อ โอเคโอเค <laughs> จะได้รู้ไว้
โอเคพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันครับผม
โอเคครับผม
ฝากช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยจ้ะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย
ครับ อ่า
ช่อง
หมอปลาแฟมิลี่
โอเค
หมอปลาแฟมิลี่โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับ